เดือดแล้วแกงปีแกงปี โอ้หม้อเบ้อเร่อเท่อเลย อย่างหม้อยักษ์เลย วันนี้สองหัวใหญ่เลย แกงปีแกงปี ใส่ขาหมู ใส่สามชั้น ป๊าดโถ อร่อยแซ่บเวอร์ วันนั้นแกง หัวบะใหญ่สามหัว วันนี้หัวใหญ่ สองหัว ป๊าดโถ หม้อเบ้อเร่อเท่อลักลูกเอ๋ย กำลังแกง อันนี้ นี่ โอ้ แซ่บหลายแซ่บหลาย ล้ำขนาดนี้ปีเหยแม่จิ้มก่อน น้ำลายไหลก่อนแล้วลูก อืม ตำถาด ผัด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 ปอดเปล่านี่กำลังนึ่งข้าว ป๊าดโถล้ำ ล้ำ แกงปีแกงปี ป๊าดโถแกงปีแกงปี เพิ่มน้ำน้อย อันสัตว์กุ้งก็กินอยู่ลูก แกงก่อนแกแป้กุ้งเดี๋ยวลำเป็นแล้วนี่ กุ้งทำเหมือนกัน ถ้าจะซื้อเป็นยาเนาะ เป็นอัน ฟอร์มาลีนอะ แต่กุ้งบ้านเฮาเดี๋ยวเปิ่น เลี้ยงบ้านเฮาเนาะ บ่อกุ้งบ่อกุ้งเดี๋ยว ของเฮารอดอยู่กันนะกุ้งเฮามีอยู่กันนะ อืม ก็บ่อกุ้งเมียงเทิงก็มีลูก อืม อร่อยแซ่บเวอร์